สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่เพิ่งเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยกับ OPPO A92 สมาร์ทโฟนที่พร้อมมอบทุกความบันเทิง ครบจบในเครื่องเดียวกับสโลแกนสเปคแรงสุดสนุกไม่ยั้ง ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาและโปรโมชั่น แต่ก่อนจะพาไปดูราคาและโปรโมชั่น เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดสเปคแบบคร่าวๆ ขอเชิญทุกท่านรับชมกันได้เลยครับ เรามาดูเรื่องหน้าจอกันก่อนเลยนะครับ OPPO A92 มาพร้อมกับจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ที่ 405 ppi เป็นหน้าจอแบบ TFT LCD นะครับ ด้านกล้องถ่ายรูป OPPO A92 มีกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังมี 4 ตัวประกอบด้วยเลนส์หลักเป็นเลนส์ wide 48 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ 4 เป็นเลนส์ mono ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล เรามาดูหน่วยประมวลผลกันบ้างครับ OPPO A92 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 665 Octa Core ที่มีความเร็ว 2.0 กิกะเฮิรตซ์ทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผลกราฟิกอย่าง Adreno 610 ในด้านของหน่วยความจำนะครับ OPPO A92 มีแรมแบบ LPDDR4X ขนาด 8 GB และ ROM แบบ UFS 2.1 ขนาด 128 GB หากยังไม่พอก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro SD card ได้สูงสุดที่ 256 GB นะครับ ในด้านระบบรักษาความปลอดภัย OPPO A92 สามารถสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง โดยมีความรวดเร็วและแม่นยำขึ้นกว่าเวอร์ชั่นก่อน พร้อมกับมีระบบสแกนใบหน้าในการปลดล็อกตัวเครื่องได้เช่นกันนะครับ แต่ค่อนข้างจะช้ากว่าการสแกนลายนิ้วมืออยู่เล็กน้อย ด้านการเชื่อมต่อ OPPO A92 มาพร้อมกับ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมกับ Bluetooth 4.2 สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิมเป็นแบบ Nano SIM สามารถรับสัญญาณและใช้งานได้แบบ 4G LTE พร้อมกันทั้ง 2 ซิมนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ OPPO A92 มีแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดถึง 5,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ 18 วัตต์ โดยชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C และมีฟังก์ชัน Reverse Charging สำหรับแปลงเป็น Power Bank ชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับ ในด้านระบบเสียง OPPO A92 มีลำโพงเสียงสเตอริโอแบบคู่พร้อมระบบเสียง Direct 2.0 และ Hi-Res Audio และมีรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ ในด้านของน้ำหนักนะครับ OPPO A92 มีน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 192 กรัม สำหรับสีที่วางจำหน่ายมีอยู่ 2 สี 2 สไตล์ด้วยกันนะครับ อย่างสีขาว สีแบบ Shining White และสีดำเป็นแบบ Twilight Black เรามาดูราคาที่วางจำหน่ายในประเทศไทยกันบ้างนะครับ Oppo A92 จำหน่ายราคาปกติในปัจจุบันอยู่ที่ 8,999 บาท ก็ต่อไปเป็นเหตุผลและจุดเด่นที่ควรซื้อ Oppo A92 นะครับ ข้อแรก มีแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ 18 วัตต์ โดยชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C และมีฟังก์ชัน Reverse Charging สำหรับแปลงเป็น Power Bank ชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้ ข้อ 2 Oppo A92 มีกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงทำให้ภาพที่ออกมาสวยคมชัดอย่างเป็นธรรมชาติ และยังสามารถเก็บภาพได้ครบทุกมุมมองในทุกสถานการณ์อีกด้วยครับ ข้อ 3 มีชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 665 ที่มีความเร็ว 2.0 GHz และหน่วยประมวลผลกราฟิกอย่าง Adreno 610 โดยจากผลการทดสอบแอปพลิเคชัน AnTuTu ได้คะแนนไป 189,630 คะแนน ผลการทดสอบจากแอปพลิเคชัน Geekbench 5 ในด้านการประมวลผลแบบแกนเดียว หรือ Single Core ได้คะแนนไปที่ 308 คะแนน และในด้านการประมวลผลแบบหลายแกนหรือ Multi Core ได้คะแนนไปที่ 1,358 คะแนน ข้อ 4 Oppo A92 มีแรมขนาด 8 GB และรอมขนาด 128 GB ซึ่งค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือพื้นที่เก็บไฟล์ต่างๆ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ข้อ 5 Oppo A92 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus จึงสามารถดูวิดีโอความละเอียดระดับ Full HD ได้อย่างเต็มอรรถรส นี่ก็เป็นเหตุผลและจุดเด่นที่ควรซื้อ Oppo A92 นะครับ ต่อไปเราไปดูข้อพิจารณากันบ้างนะครับ ข้อแรก Oppo A92 ไม่มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ข้อ 2 การแสดงผลของหน้าจอยังคงเป็นแบบ TFT LCD ข้อ 3 ด้านหลังของตัวเครื่องมีผิวที่มันวาวจึงอาจเกิดคราบเปื้อนหรือรอยนิ้วมือและเสี่ยงต่อการตกแตกได้ง่ายนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับจุดเด่นและจุดพิจารณาของ Oppo A92 ตัดสินใจกันได้หรือเปล่าครับ ถ้าตัดสินใจกันได้แล้วเราไปดูราคาและโปรโมชั่นกันต่อเลยครับ ราคาเครื่องเปล่าของ Oppo A92 ตามร้านค้าในช็อปออนไลน์ ผมมีร้านค้าตัวแทนจำหน่าย มาให้ทุกท่านพิจารณาเลือกจำนวน 5 ร้านค้าด้วยกันนะครับ ในเว็บไซต์ของ Shopee โดยร้านแรกจำหน่าย Oppo A92 จากราคาปกติ 8,999 บาท ลดเหลือ 7,799 บาท ต่อไปร้านที่ 2 นะครับ ลดราคาเหลือ 7,790 บาท ต่อไปร้านที่ 3 ลดราคาเหลือ 8,590 บาท ต่อไปร้านที่ 4 ลดราคาเหลือ 7,892 บาท ก็ร้านค้าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ จำหน่าย Oppo A92 เป็นเครื่องแท้ เครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม และทุกร้านมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ และร้านสุดท้ายเป็นร้านของศูนย์ Oppo ประเทศไทยนะครับ จำหน่าย Oppo A92 พร้อมกับของแถมแบบพิเศษไปให้ด้วยนะครับ โดยจำหน่ายในราคา 9,998 บาท ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเครื่องแท้ 100% นะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มหากสินค้ามีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน และมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับ เราไปดูต่อกันที่ราคาเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นกันเลยครับ โปรโมชั่นแรกก็จะเป็นโปรโมชั่นของค่าย AIS เมื่อสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจรายเดือน 899 บาทต่อเดือนในระยะสัญญา 12 เดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 4,489 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 2,800 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 28 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 400 นาที ต่อไปเป็นโปรโมชั่น 699 บาทต่อเดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 5,789 บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,800 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 18 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 300 นาที ต่อไปเป็นโปรโมชั่น 499 บาทต่อเดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 6,989 บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,000 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน9 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 นาที ก็ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ หากท่านต้องการเครื่องในราคาถูกก็ต้องจ่ายรายเดือนแพงนะครับ หรือท่านใดที่ไม่ค่อยได้เล่นเน็ตเยอะหรือโทรออกบ่อยๆ ผมก็ขอแนะนำเป็นโปรโมชั่น 499 บาทต่อเดือนจะคุ้มกว่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับโปรโมชั่นของค่าย AIS ต่อไปเราไปดูโปรโมชั่นของค่าย dtac กันต่อเลยครับ เมื่อสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจรายเดือน 899 บาทต่อเดือนในระยะสัญญา 12 เดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 4,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 2,500 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 30 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 400 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่น 699 บาทต่อเดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 5,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,500 บาท ก็โปรนี้นะครับจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 20 กิกะไบต์พร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่าย 300 นาที ก็โอเคนะครับสำหรับโปรโมชั่นของค่าย dtac มาดูต่อกันที่โปรโมชั่นของค่าย TrueMove H กันต่อเลยครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือน 899 บาทต่อเดือนระยะสัญญา 12 เดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 4,499 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 2,800 บาท และสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ จะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 50 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 300 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่น 699 บาทต่อเดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 5,799 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,800 บาท โดยจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 30 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 250 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่นสุดท้าย โปรโมชั่น 499 บาทต่อเดือน จะสามารถซื้อ OPPO A92 ได้ในราคาพิเศษเพียง 6,999 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,000 บาท ก็โปรนี้นะครับจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 16 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 นาทีนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดในคลิปนี้ OPPO A92 เป็นสมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งที่สามารถใช้งานได้อย่างครบครันในราคาแค่ 8,999 บาท ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ หากท่านใดสนใจจะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ควรตรวจสอบหรือทดลองใช้งานสินค้าด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือหากท่านใดมีความต้องการจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่การสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ผมขอแนะนำให้แชทติดต่อสอบถามรายละเอียดของสินค้ากับทางร้านให้ดีก่อนกดสั่งซื้อนะครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดในคลิปนี้ ผมก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลดีๆ เพื่อให้ทุกท่านได้ตัดสินใจเลือกซื้อสมาร์ทโฟน ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับทุกท่านกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสมาร์ทโฟนสุดคุ้มที่อยู่ในแผ่นดินนี้ก่อนใคร และผมขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ได้กดติดตามช่องของผม โดยการติดตามของทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆ นี้ต่อไปอีกเรื่อยๆเลยครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ